สูตรนี้ปีหกเจ็ดยังไม่เคยพลาด เข้ามาแล้วเจ็ดงวดติด เริ่มกันที่ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดึงเลขสองตัวล่างลงมาเลยค่ะ หลักสิบล่าง ยกแปดลงมาเลยค่ะ หลักหน่วยล่าง ยกเก้าลงมาเลยค่ะ ผลงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปีหกเจ็ด ออก เก้าเจ็ดเก้าหกหนึ่ง เข้าที่เก้าค่ะ ดึงต่อลงมาเลย สองตัวล่างของงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ออก หกหนึ่ง ยกหนึ่ง หกกับหนึ่งลงมาเลย ผลงวดวันที่หนึ่งกุมภาออก ศูนย์หกสาม ศูนย์เก้า เข้าที่หกค่ะ ยกสองตัวล่าง ศูนย์ แล้วก็เก้า งวดวันที่ สิบหก กุมภาผลออก สามเก้าห้า สี่สาม เข้าที่เก้าค่ะ ดึงเลขสองตัวล่างลงมาเลยค่ะ สี่ แล้วก็สาม งวดวันที่หนึ่งมีนาออก หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์สาม เจ็ดเก้า เข้าที่สาม ยกสองตัวล่าง เจ็ดเก้า ลงมาเลยค่ะ เจ็ด เก้า ผลวันที่ สิบหก มีนาออก หกสองหก เจ็ดแปด เข้าที่เจ็ด ยกเจ็ดแปดสองตัวล่างลงมาเลยค่ะ เจ็ด แล้วก็แปด ผลวันที่หนึ่งเมษาออก สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ เข้าที่แปด ยกต่อเป็นเก้า แล้วก็ศูนย์ งวดวันที่ สิบหก เมษาออก ห้าเก้าแปด เจ็ดเก้า เข้าที่เก้าค่ะ สองตัวล่างยกลงมาเลยค่ะ เจ็ด แล้วก็เก้า เลขเด่นสำหรับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด่นที่ เจ็ด กับ เก้า นะคะ สามารถนำเลข เจ็ด กับเลข เก้า ไปรูดแล้วก็วิ่งได้เลย สูตรนี้ สองตัวมา หนึ่ง ตัวนะคะ ปี หกเจ็ด ยังไม่เคยพลาดเลย เข้ามาแล้ว เจ็ด งวดตามกันต่อนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ